น้องผักสุกแล้วเนาะนี่เนาะ น้ำเดือดแล้วสุกแล้วนี่ผัก โอ้ย ผักลวก ผักสดๆเด้อเนี่ย กินกับน้ำพริกมื้อนี้ เห็นบ่พี่น้อง ผักกูด โอ้ย ผักยอดมันเด้อเนี่ย มันหาที่ เอาไปผัด อันนี้ก็แซ่บแล้วพี่น้องเด้อ ผัดน้ำมันหอยเนี่ย ผักอันนี้ ยอดมันเนี่ย แซ่บคือกัน สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวดอนสิพาไปเก็บผัก ฝนตกแฮงเลยมื้อนี้ ไปไสบ่ได้เลย เก็บผักมัน 5 นาทีเห็นบ่ ไปกินกับน้ำพริกปูนะพี่น้องเนาะ มา ไปเก็บนำกันเด้อพี่น้อง ฝนตกแฮงนะมื้อนี้ มัน 5 นาทียอดมันน่ะ เบิ่งนะพี่น้อง ปลูกไว้หลังบ้าน กินกับน้ำพริก พริกน้ำปู นี่ ผักนะ ฝนยังตกอยู่เลยนะ ฝนปล่อย โอ้ เอาไปลวกพี่น้อง กินกับพริก พริกปู น้ำปู นี่ ยอดมัน โอ้ ฝนตกพี่น้องเอ้ย ไสบ่ได้เลย ตกแฮงเลยมื้อนี้ เมื่อคืนนี้ฝนตก พายุเข้าบ่ เข้าหลายมื้อแท้ละ โอ้ พี่น้อง ยอดมันงามๆเด้อเนี่ย บ่ได้ใส่ยาใส่หยังเด้อนี่เด้อ ธรรมชาติ ปลูกธรรมชาติเด้อเนี่ย เบิ่งเนี่ย สวนหลังบ้าน ไปเก็บฝั่งนั้นนี่พี่น้อง มัน ปลูกไว้กินเอง โอ้ย ไผมาเด็ดไปเบิดแล้วเนี่ย พี่น้อง หลายๆเติบเลยนะ นี่ ต้นใบบักกูดเนี่ย ปลูกไว้ หมากบ่มีเนาะ ไปตำพริกแกงหมากมัน ปลูกไว้สามต้น หนึ่ง สอง สาม เรียงกันไปบ่ ใบมะกรูด พี่น้องมา ไปลวกบัดนี้ โอ้ย หลายขนาด นี่ มีผักกูดนำเนี่ย ผักกูดป่า นี่ก็ต้มผัก ไข่ มีบักเขือ มีถั่วพูเนาะ แล้วก็กะหล่ำปลี หมากแข้ง หมากแข้งก็มี พี่น้อง พริกปูนี่ พริกอ่อนนี่ พริกหยวกนี่ สิไปตำใส่ เฮ็ดน้ำพริกปูนะเนี่ย เผาเรียบร้อยแล้ว แซ่บๆกันเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เด้อ ผักอ่อนๆเนาะเนี่ย แซ่บเลย ผักสุกแล้วเนาะเนี่ยเนาะ น้ำเดือดแล้วสุกแล้วนี่ผัก โอ้ย ผักลวก ผักสดๆเด้อเนี่ย กินกับน้ำพริกมื้อนี้ เห็นบ่พี่น้อง ผักกูด โอ้ย ผักยอดมันเด้อเนี่ย มันหาที่ เอาไปผัด อันนี้ก็แซ่บแล้วพี่น้องเด้อ ผัดน้ำมันหอยนี่ ผักอันนี้ ยอดมันนี่ แซ่บคือกัน เดี๋ยวพี่น้อง ขั้นตอนเฮ็ดน้ำพริกเด้อนี่เด้อ มีพริกแล้วก็หอมแดงเนาะ มาคั่วก่อน คั่วน้ำหอมแล้วก็มาตำนะพี่น้อง สิแซ่บ สูตรสาวเหนือเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ พริกน้ำปูนี่ ว่าแนวเฮ็ดบ่เป็นเด้อเนี่ย สาวเหนือก็เฮ็ดให้กินมื้อนี้ ใส่กระเทียมไหมเจ๊สง ไม่ใส่เหรอ ข่าก็ไม่ใส่เหรอ
ไม่ใส่
คั่วมันหอมๆพี่น้องเอ้ย ผักเฮาก็สุกเรียบร้อยแล้ว อ้าว กินง่ายๆพี่น้องเอ้ย ฝนตกไปไสบ่ได้ นี่แหละน้ำพริกนี่แหละ ของแซ่บ พี่น้อง เริ่มตำก็ได้บัดนี้ ใส่พริกไปแล้ว นี่น้ำปู พี่น้องเอ้ย ขวดกี่บาทนี่เจ๊ส่ง
40
ขวด 40 บาทเด้อพี่น้องเอ้ยเนี่ย แซ่บขนาดเด้อเนี่ย ใส่ส้มตำก็แซ่บ ใส่
คิดค่าส่งเท่าไหร่
แกงหน่อไม้ก็แซ่บ อันนี้มันหอม
คิดค่าส่ง 10 บาทมั้ง ประมาณ 20 บาท
น้ำปู ตำพริก พริกอ่อน พริกหยวก
ใส่เกลือนิดนึง
ใส่เกลือไปหน่อยนึงพี่น้อง สูตรนี้บ่าวดอนเฮ็ดบ่เป็นเด้อเนี่ย ยอม นี่ของสาวเหนือเพิ่น หอมอ่ะ หอม ระวังมันเข้าตานะ เป็นตาแซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย ใส่น้ำปูเข้าไปบัดนี้ โอ้ย เป็นตาแซ่บแท้เนาะ เบิ่งดู ดูดิ อย่าเพิ่งปิด นี่พี่น้อง ดำคักขนาด แต่หอมๆเลยเนี่ย มา อย่างหอม สีสัน เผ็ดปะเนี่ย ไม่ต้องเผ็ดมากนะ
เผ็ดมากครับ พริก
แสบท้อง นี่ ทีเด็ดอยู่นี่พี่น้องนี่ ปลาแดกปลาร้าเนี่ยทีเด็ด ขาดไม่ได้เลยนะใช่ไหม
ใช่
ขาดปลาร้าจะเป็นไข้เลยใช่ไหม <laughs> สุดยอดเลยคนนี้ กินทุกวันเลยเนี่ยปลาร้าเนี่ย เสร็จเรียบร้อยพี่น้องตัก นี่ เบิ่งใกล้ๆพี่น้องใกล้ๆ ชิมดูดิ เดี๋ยวนะ ชิมหน่อย พอพอพอ
พอแล้วนะ
อร่อยอร่อย ไปพี่น้องไปกินกันบัดนี้เฮาไป เตรียมเตรียมเตรียม มาใกล้ๆมาใกล้ๆ มาเด้อพี่น้องเด้อกินเด้อ แซ่บๆแล้วกันมื้อเนี่ย ถั่ว ไข่ต้มนำมัน หอมเนาะ ผักกูด เขือเปราะ นี่ข้าวเหนียวพี่น้องอ่ะ ข้าวสวย ข้าวเจ้า คือเผ็ดแท้วะ คือเผ็ดแท้
พริกนั้นเผ็ดนะเนี่ย ใส่ไปแค่นิดเดียวนี่
เนาะ
แต่พริกอันนี้มันก็เผ็ดนะ พริกอ่อนอ่ะ
เผ็ดเนี่ย ยอดมันพี่น้องเอ้ย หวานหอม มาเด้อพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ เผ็ดนะ ไข่ต้ม ผักกูดสดๆ เลยเนาะ กินข้าวเช้าแล้วพี่น้องเอ้ยเนี่ย จักโมงอ่ะ 10 โมง ฝนเช้าตกเลยเนาะ วันนี้ไปตลาดไหม วันอะไรวันเนี้ย
วันศุกร์
วันศุกร์เหรอ เผ็ดขนาดพี่น้องเอ้ย มันเผ็ดยังแซ่บนะ ตักอีก หนอนมัน กินมันเนาะ อร่อย ถั่วลวก ต้ม ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย เผ็ดหลาย